อืม นั่นไง โยสวัสดีทุกคนอ้าวไดมอนด์สวัสดีไลฟ์กันเปล่า มาด้วยจัดไป สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ Hi everyone อ่ะโอตายินดีต้อนรับ
สวัสดีครับ
สวัสดีโอตา เฮ้ยชอบฟิลเตอร์ น่ารัก Hello from Philippines. Hi hi I'm from Thailand. How you doing?
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้น้องโอตะนะครับ
ต้องวัดสวัสดีครับ
โอตะใส่ฟิลเตอร์ไม่เห็นหน้าเลยอ่ะโอ้ โชว์ความน่ารักให้โลกเห็นหน่อยดิโอตะ ใช่ไหม
ยังไงพี่คอปเปอร์ดูแล้วร้องไห้ไหม
โอ้ยซึ้งดินั่งอยู่เนี่ยนั่งลุ้นอยู่บนทีวีคือ
ขอ
น้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย
จริงๆจะเอาฟิลเตอร์มาเล่นเลยไม่มีอะไรทำ
แล้วโอตะเป็นไง แหม โอตะเป็นไงตอนนี้โอเคเนาะ ไว้มาสอนเราเต้น
โอเคมาก
โอ้ย ไว้มาสอนเราเต้นด้วยนะว่างๆอ่ะเราเต้นไม่เป็น
ถ้าผมได้เข้าไปนะผมจะไปสอนพี่คอปเปอร์เต้นครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้เข้าก็คงไม่ได้สอน
อืม เดี๋ยวมาเจอบ่อยๆมาเจอที่ตึกบ่อยๆนะจ๊ะ
อย่า
โย สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับอีจาสู่ไลฟ์นะครับ ครับผมจะพัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดนะครับผมรับประกันว่าโชว์ที่จะออกมามันต้องแบบ on fire แน่นอนครับ และขอบคุณทุกคนที่
รับประกัน
ให้โอกาสผมนะครับในการขึ้นบน stage อีกรอบหนึ่ง
ผมจะบอกว่าเมื่อกี้ผมนั่งร้องไห้เลยพี่คอปเปอร์
อืม ร้องไห้ตอนไหน
นั่งดูอยู่แล้วก็ร้องไห้ไปงงตัวเองอยู่ แบบดูตอนตอนแรกก็ไม่อะไรหรอกแต่แบบ ร้องไห้ไม่ไม่เอ้ยพี่พี่ฟงเอาพี่ฟงมาช่วยเอาพี่ฟงมาช่วย
พี่ฟงพี่ฟงมาแล้วพี่ฟงมาแล้ว นี่ไงพี่ฟงสวัสดีครับ
โอ้ย เหนื่อย
เอ้ย
พี่ฟง
นะ
เอ้ยบีวี
อันนั้นพี่ฟง
สวัสดีครับบีวีครับ
สวัสดีครับ
บอลทอล์ก Let me be your last one อ่า
Let me be your last one.
โอ้ย
มาก เฮ้ยล็อกจริงนี่
น้ำตาเพิ่งจะแห้งเอง
<laughs> เฮ้ยตอนนั้นเซอร์ไพรส์จริงนะพี่ผมไม่คิดว่าพี่จะร้องแนวร็อก
เอาเป็นเป็นเป็นติ่งพี่โอมอ่ะก็ต้องมาเนียวพี่โอมบ้างสักครั้งแหละ
เออ เว้ย พี่พี่โอมไม่ค่อยจะวากเท่าไหร่นะ
พี่โอมแต่พี่โอมก็ไม่ค่อยวากนะ
อืมเขาเขาวากน้อยเขาก็เก็บเก็บเก็บเสียงเก็บแรงแหละ
นี่นี่ ดูไหมนี่เคยดูคอนเสิร์ตพี่โอมประมาณสามครั้งอ่ะแต่เป็นแต่ส่วนใหญ่เป็นคอนเสิร์ตแบบปีใหม่เอ้ยแบบ อะไรวะเขาดาวอ่ะคอนเสิร์ตเขาดาวอ่ะเพราะว่านี่ นี่แบบ ไปกับเพื่อนไงเพื่อนชวนไปก็เลยได้ดู
นี่ได้ดูประมาณสองครั้งเองมั้งคอนเสิร์ตพี่โอม
อืมอ่าส่วนเรานี่ก็ไม่เคยไปคอนเสิร์ตแม้แต่คอนเสิร์ตเดียวเลยอยู่แต่บ้านแน่
อืม
ประสบการณ์ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดเดี๋ยวผมจัดคอนเสิร์ตแล้วก็ให้พี่พี่คอปเปอร์มา
เอ้ยรอดูเลยวันที่โอตาจากคอนเสิร์ตชวนด้วยนะ
บาบอย
เยีย นี่เราบอกว่าโอตะกับพี่ฟงเก่งมากเห็นไหม
โอ้ย อุ้ย
อยาก
น้ำมูกไหลน้ำมูกยังติดจมูก
พี่บง ไม่เอาสิครับ
ขอโทษมัน ร้องไห้ยังไม่เสร็จเลย
พี่ฟง
ขอ ขอโทษที่เตรียมตัวไม่เสร็จนะครับ
อ่า
นั่นคือก็คือจะไลฟ์แหละแต่แบบเออ โอตานัดมายังยังเตรียมตัวไม่เสร็จ
เมื่อกี้ก็กะจะไม่ไลฟ์แต่โอตะว่าคอปเปอร์มาไลฟ์กันก็อ่ะก็จัด
อืม
ใช่ผมจะผมจะลากทุกคนมาหรอครับ
แล้ว เนี่ยตอนแรกนั่นจริงๆบุญต้องมาด้วยนะบุญแต่บุญหายไปไหนก็ไม่รู้เลย
ตั้งแต่วันนั้น
อืม
ที่เธอเดินจาก
บุญหาย
อันนี้เขาบอกเลยยังว่าใครได้เพลงอะไร
ไป
อืมบอกแล้วครับผม
ก็คือ
มี
ไม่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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดต้องหมายถึงว่าในรายการเมื่อกี้เขาบอกหรือยังแต่ว่า
เออ
หมายถึงในรายการเมื่อกี้บอกหรือยัง
บอกหรือยังว่าว่าคอปเปอร์อยู่เพลงอะไร
แต่ถ้าเกิดในรายการเมื่อกี้ยังไม่บอกเราอย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวโดน
บอกแล้วครับบอกบอกแล้วครับบอกแล้วบอกแล้ว
นะพี่ครับ
บอกหมดทุกคนเลย
เพลงอะไร
โอเคครับ
ใช่ปะคนที่อยู่ที่อยู่ยี่สิบห้าคน
บอกทุกคนเรียบร้อย ใช่ครับบอกหมดเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคแล้วก็จะให้คอปเปอร์ฝากความคิดถึง
ทุกคนครับ
ถึงพี่โอมด้วยนะฮะ
อือฮะ
ทุกคนอย่าลืมไปเข้า
ครับผม
<laughs> ทุกคน ทุกคน อันนี้ผมอยาก อยากบอกว่าอย่าบอกว่าอย่าบอกว่าอย่าบอกว่า
อืม
อย่าลืมไปเข้า Open House พี่พี่พี่คอปเปอร์นะครับ
อืม
ใช่เราฝากเชียร์
เอ้ย
อย่าลืมไปให้กำลังใจพี่คอปเปอร์แล้วก็ไปโหวตให้พี่คอปเปอร์ของผมด้วย
น้องๆคนที่ได้ไปต่อนะฮะ เราจะได้เห็นคอปเปอร์โชว์เพลงพี่โอมด้วยนะครับผม
เอ้ย อืมเป็น
อ๋อ
อืม
โอมค็อกเทล
ใช่โอ้โหเทป
ยังโอม
<laughs> โอ้ยแต่ก็คือว่า ทุกคนจะไม่ไม่ได้เห็นแนวคอปเปอร์ร็อกมาก่อนไงนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ทุกคนได้เห็นคอปเปอร์สายร็อก
แต่มันก็ไม่ร็อกขนาดนี้เนี่ยมันก็ไม่ร็อกขนาดตอนนี้
เฮ้ยแต่มันมีความแบบ นี่เลยนะไอ้ก็มีนะ <laughs> เอ้ยต้องรอดู
ทุกคนครับพี่พงษ์พี่พงษ์มี Open Chat ไหม
มีมีเอ่อ
อย่าลืมไปเข้านะครับ
สามารถเข้าไป หน้าไอจีฟงนะครับมันจะมีเขียนอยู่มันจะมีอยู่ในไฮไลท์นะครับเข้าไปได้
อย่าลืมเข้าไปครับอย่าลืมเข้าไปนะครับ
อ่า เฮ้ยไหนๆเข้ากันแล้วอย่าลืมเข้าของคอปเปอร์ด้วยนะครับให้อยู่ในที่
ไหน ไหนพี่คอปเปอร์มีชื่อด้อมไหมครับพี่คอปเปอร์มีชื่อด้อม Open มีชื่อด้อมแฟนคลับไหมครับ
มีครับผมตอนนี้อยู่ใน story ของผมเลยครับทุกคนใครอยากเข้ามาคุยก็เข้ามาได้เลย
ชื่ออะไรอยากอยากรู้ชื่อแฟนคลับครับชื่อชื่อกลุ่มแฟนคลับครับผม
Copper Family ครับผมต้อนรับสู่ Copper Family
โอเค พี่ฟงมีไหมพี่ฟง
บ้านแสง
มีสายลมของฟงครับ
สายลมของฟง
อืม
เพราะว่าฟงแปลว่า
อ๋อของผมเหรอ ของผมชื่อ
อืม
ชื่ออะไรอ่ะ ตาล่ามของโอครับ
พี ราบู
อะไรนะ
ของผมครับ ชื่อด้อมผมคือตาล่ามของโอครับ
อืม
ตาล่าของโอ
อืม
มันคือ
คืออะไรวะ
อืม
มันคือ
คืออะไร
มันมันคือมันคือมันมันคือเกิดจากการที่ผมอ่ะเป็น ผมอ่ะไปพิมพ์แบบสลับคำเล่นๆใช่ไหมแล้วก็เลยกลายเป็นแบบ
อืม
กลายเป็นว่าแบบ ทุกทุกคนอยู่ๆก็มีคนเสนอมาว่าเนี่ยตอนนี้ทุกคนกลายต้องต้องมาเป็นล่ามให้โอตะแทน ใช่ไหม ก็เลยแบบก็เลยกลายเป็นว่ามาจากคำว่า ล่ามของโอตะก็เลยกลายเป็นว่าตะล่ามของโอ
อ่า get get get
มันเป็นภาษาพี่เป็นภาษาด้อมนี้ครับภาษาประจำด้อม
อ่าคือไม่ get เลยอะจริงๆ <laughs> get แหละ get แหละ เออมา
พี่ดูนะถ้าเกิดตรงนี้มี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 คนในด้อมผมนะผมจะให้เขาพิมพ์ภาษาผม
ชื่อด้อมในใจไหมครับคืออะไรอะครับชื่อด้อมแบบแฟนดอม เนี่ยนะครับ ตอนนี้ อุ้ยบุญเข้ามาไม่ได้บุญ unable to join เจ้าเลย อุ้ย
อยากให้พี่บุญมาจอย
แต่ พี่บุญเอ้ยไม่ใช่พี่ดิเพื่อนกันบุญกับเขาเปิมเพื่อนกัน อ่าถ้าพูดถึงแฟนดอมด้อมก็คือแบบเหมือนกับเรียกว่าไงอะบ้านแฟนคลับใช่ไหมของผมชื่อว่า Copper Family ครับครอบครัวอบอุ่นของ Copper เข้ามาได้เลยครับคุยกันแบบสนุกสนาน แน่นอน
เอ้า
โอ้ อืม พี่ฟงย้อมสีผมตามพี่เจลใช่ตอนนั้นคือผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะพี่ย้อมตามพี่เจลเลอร์ผมก็แบบตอนนั้นคือผมซึ้งนะผมผมน้ำตาไหลจริงกันนั้นน่ะ
อืม ก็แบบ เขาเปลี่ยนบ่อยเงี้ยเราแต่เราเราก็อยากมีแต่เราก็ไม่ได้ย้อมสีตามเขาแต่เราก็แค่แบบว่าเลือกสีที่เราชอบแค่แบบลองลองเริ่มที่จะย้อมอะไรเงี้ยเพราะเรา
ผม ผมผม ผมพูดเยอะมากเลยนะวัน
ไม่เคยย้อมผมเลยไง
วันนั้นอะวันนั้นผมพูดเยอะมากเลยนะแต่ว่าแบบไม่ได้แบบไม่ได้ออกเลยไอ้ภาพน้อยมาก
อืม อืม
แล้ว <laughs> แล้วเป็นเป็นหมาอุ้ย เออตอนแรกอะเห็นโอตาใช้ฟิลเตอร์เนี้ยก็งงว่าใครคุยกับคอปเปอร์อยู่วะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
เออฟิลเตอร์มันได้จริงนะมันมีความแบบ
เหมือนโจทาโร่อะ
เออใช่จะมาบอกเลย
โชโช
โจ โจโจ
โจทาโร่
สวัสดี โอ้ยอย่าเบียวได้เปล่า
เออเออมันเปลี่ยน
อย่าเบียวได้เปล่า
เออตอนแรกคิดว่ามันเปลี่ยนเสียง โอ้ เท่เลย
เห็นพี่เจลใช้แล้วก็เลยเอาไปใช้บ้าง
ไม่เคยไลฟ์กับกับคอปเปอร์เลยนึกว่าจะเห็นคอปเปอร์เข้ามาไลฟ์กินข้าวให้ดูอะไรเงี้ย ปกติจะเห็นโอ้คอปเปอร์เข้ามากินข้าวให้ดู
ผมก็ โชว์กินนะโชว์กินทุกคนจะได้หิวตาม วันนี้ไม่มีอะไรกินมีแต่น้ำเปล่านะโชว์ดื่มน้ำแล้วกันทุกคนจะได้ดื่มน้ำวันนี้
เออเออกินน้ำมั่ง เมื่อกี้คือร้องไห้ไปหนักมากนะครับต้องดื่มน้ำเพิ่ม
เติมพลังครับเติมอะไรว่าน้ำมันในร่างกาย เติมฟิวอะ
ไม่มีฟิลเตอร์ให้เล่นแล้วอะ
อ๋อ
save มานิดเดียวเองอะเพราะว่าตอนแรกจะไป save filter มันเล่นแต่ก็หาไม่เจอ
นี่คนอย่างเราไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์โอตะ ไม่จำเป็นต้องใช้ฟิลเตอร์แน่ เราก็ใช้อยู่
<laughs> ก็ว่าก็งงว่าคอปเปอร์ไม่ได้ใช้เหรอ กินข้าวให้ครบแปดชั่วโมง
อืม กินข้าวหกชั่วโมงก็คือต้องนั่งกินไปเรื่อยๆแปดชั่วโมงเหรอครับแบบกินไปเรื่อยไม่หยุดใช่ไหม
ตายพอดีนะครับ
อย่างนี้ผมชอบเลย อย่างนี้ชอบเลย
โอ้ย
อืมมีคนบอกว่าแก้มหน้าหยิกแก้มย้วยใช่ไหมมัน
ทำไมพี่โอตาชอบแกล้งตัวเองครับ
ย้วยจริง
<laughs> หลายฟิลเตอร์นะครับเนี่ย
เออ มีหลายรอบเลย
ถ้าหลับ ตาจิ้มแก้มจะหลับตาฟ้าไม่ได้นะ
นี่
อุ้ย เป็นอีเป็นไอนี่อะอีเทอร์นอล
อืม
ตดมันหลุด
อ๋อเขาอยากให้ชวนพี่อู่มาพี่อู่ธงชัยเขาอยากให้ชวนพี่อู่ธงชัย
ครับ
ชวนแล้วคนเนี้ยคนเนี้ยไม่มา
มา อุ้ยเขาไม่มา เลยมีไลฟ์สามคนไปก่อนนะครับวันนี้ เฮ้ยในที่สุดน้องคอปเปอร์ได้อยู่ทีมกับพี่ออฟโรดแน่ได้ร่วมงานกันแล้วตั้งแต่เข้ารายการมาร่วมงานกันครั้งแรก
ใช่ เอออยากเห็นคอปเปอร์กับออฟโรดอยู่ด้วยกันนะจะได้แบบว่า
เคยถามพี่
นะค่ายเดียวกันนะได้ทำงานด้วยกันแล้ว แต่ปกติก็เล่นเล่นซีรีส์ด้วยกันใช่ไหม
ค่ายเดียวกัน ได้ครับเล่นซีรีส์ด้วยกันฮะเล่นซีรีส์
เออ
Friendship ครับผม สนุกแน่นอน
สวัสดีครับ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 
แน่
นั่นไงเจ้าป๊อป
อืม
เจ้าเมย์
จะมีอะไร ตึ๊บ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 ชวนใครนะ เขาบอกมีเดี๋ยวบอกว่าให้ชวนปอ
สวัสดีนี่ใครคะเจอบ่อย
อืมโอ้ย
คนที่ชื่อคังแทวอนในโอเพนแชทพี่ฟง
คนร้ายไม่มีใคร
อ๋อพี่เองครับ คังแทวอนคือฉันเอง
อุ้ยอะไรอ่ะ
แม่ชอบเรียกว่าคังแทวอนก็เลย ตั้งว่าคังแทวอน ไฮเฮีย เอาอะไรมาเรียกเฮีย สวัสดีครับ
อืม เอ๊ะมีคนเป็น เอฟ ซีพี่โอ
ยาวไป
โอ้โห
ยาวไปยาวไปดิฮู้ฮู้ เงี้ย
อืม
เกลียดตัวเอง
พี่โอตาอายุเท่าไหร่คอปเปอร์เป็นลูกครึ่งหรือเปล่า
เนาะ
สิบหกครับอายุสิบหก
อ่าเป็น เที่ยวจีนครับผมเที่ยวจีน อืมก็คือต้องโหวตก่อนรอดูโชว์
แม่คงเรียกผมว่าคังแทวอนไง
อืม
คอปเปอร์อยาก
ค่ะก็คือว่าการ
เรียกผม
นั่งรถไหม
โหวต
เรียกผมว่าอีกา
อะไรนะ
เรียกผมว่าอีกา
อีกครับ ล่าสุดโอตาอยู่ผับแล้ว
โอตาเป็นดีเจได้เลยเนี่ยทำอย่างงี้ น่าจะน่าจะรอดน่าจะรอด อืม
น้ำมูกยังไม่แห้งเลยอะน้ำมูกเต็มจมูก
อืม เฮ้ยเวลาผมร้องไห้ผมจะชอบใช้ตัวที่มันฉีดจมูกอะพี่แบบ ที่มันเทน้ำเข้าไปในจมูกแล้วก็ออกมาด้านเนี้ยแล้วก็ฮัดชิวออกมาเคยไหมพี่ล้างจมูก
เคยเคยเคยเวลาจมูกมันแบบมันเป็นที่ล้างจมูกใช่ปะมันดันแล้วมันก็จะไปทะลุออกมาอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ แบบมันหายเลยที่แบบฟุบไปเลยอะจมูกโล่ง
ทำไงอ่ะไม่ไม่เคยเห็นอ่ะเป็นยังไงอ่ะ
แต่มันจะดูแบบสยองหน่อยนะเวลาทำ
แบบโอเค อืมใช่คือมันจะ
เอ้ยไม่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 ต้องทำให้ดูแค่อยากเห็นว่ามันเป็นยังไง
โอเคในสภาพว่าเนี่ยเป็นตัวให้ดูดแบบดูดน้ำขึ้นมาดูดฟืบขึ้นมาแล้วก็ยิงเข้าไปในจมูกเงี้ยแล้วก็จอดฝั่งนี้
มันก็คือเหมือนเข็มฉีดยาหมออ่ะเออดันเข้าไปในจมูก
แล้วก็หัด คือนั้นเลยใช่ เฮ้ยแต่มันโล่งจมูกเลยนะ
เอาจริงๆทุกคนมีคำถามไหมครับทุกคนอยากถามอะไรบ้างไหมผมนะจริงๆ Do you have a question?
โหดูในแชทกันโอตากนึกเลยเนี่ย
แต่เขาบอกว่าผมมาแกล้งตัวเองเนี่ย
เป็น ลูกครึ่งจีนครับ
ก็ดูแต่ละฟิลเตอร์ดิโอตะเรื่องฟิลเตอร์ที่มันเท่ๆหน่อยเจ้า
อยู่รอบหน้าพี่ก็ร้องไห้อีก พี่ฟง
อืม คำถามประจำวันโอตะเล่นไปกี่ฟิลเตอร์แล้วอ่ะ น่าจะเกินสิบแล้วนะวันนี้
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้นี่ดูดูดู มาเล่นสิ
พี่ออฟเริ่มสูงเท่าไหร่ครับผมสูงร้อยเจ็ดสิบเก้า
เล่น
อะไร
มันไม่เล่นอ่ะพี่ของผมมันไม่เล่นอ่ะ
มันต้องเล่นแบบใน story เปล่าเพราะในไลฟ์มันเล่นไม่ได้ปะ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจอีกอันหนึ่ง
สิบกว่าฟิลเตอร์แล้วโอตะ <laughs> สิว เป็นคนที่ชอบสิวขึ้นบ่อยมากเลยนานๆสิวหน้าจะเลี่ยม
อืม วันนี้คือเราจะไม่ใส่ฟิลเตอร์กันใช่ไหมผมลองไม่ใส่ฟิลเตอร์มันดีกว่า
ไม่ ไม่ถ้าไม่มีฟิลเตอร์นี่คือเป็นแบบน่าจะแบบมีสิวเนี่ยขนาดมีฟิลเตอร์สิวก้อนนี้ชัดสุดเลย
มันเอาฟิลเตอร์ยังไง อ่ะอันนี้ไม่ใส่ฟิลเตอร์แล้วครับ หน้าสดครับหน้าสด no filter
ฉันอยากหน้าสดนะแต่แบบไม่น่าจะไหว
ต้องสู้พี่ อย่ายอมแพ้
อยากไปเลเซอร์หนวดมากเลยคนหนวดก็เริ่มขึ้นไวมากแล้วเนี่ย
อืม
จะเริ่ม bad แล้วเนี่ยจะ bad แล้วหนวดมันขึ้นเร็ว
ใครพูดพาผมสาเหรอ
หืม
พี่ฟุ้งเดี๋ยว
อะไรนะ
พี่ฟงดีกว่าพี่ฟุ้งมันเป็นฉายา
คนนี้พูด ผมสาภา
เอ้
คัฟเวอร์สูงสามเซนใช่ไหม
ย
เฮ้ยเกือบถูกผมสูงสองเซนน่ะเกือบแล้วเกือบถูกแล้ว
ใช่ไหมพี่คอปเปอร์หน้าดีจังเลย
แน่
ทำไมไอ
ยิ้มหวานยิ้มหวานตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
จีชอบเด้งออกไม่เข้าใจ
จริงๆตอนผมเข้าไปรายการที่ผมผมยาวมากเลยนะ
อืม เออจริ
พี่เป็นคนที่ชอบไว้ผม
งเข้าไปรายการค่อยตัดผมเลย เพราะว่ามันต้องถ่ายซีรีส์ได้ไงมันต้อง continue ต้องแบบ
วันนี้ใครได้ดูเมนต์บ้างวันนี้ใครดูเมนต์บ้างอย่าบอกว่าอยากถามว่ามีใครมาจากด้อมด้อมพวกเราสามคนไหม ที่ไปพิมพ์ว่าว่าพี่ๆเขามีใครมาจากด้อมพวกเราหรือเปล่า
อืม ดอม ดอมดอมดอม
มีใครไปพิมพ์ว่าพี่ๆเขาบ้างอยากรู้จริงๆนะเนี่ยมีใครไปพิมพ์พี่เขาหรือพิมพ์ว่าพี่เขาไหม
อืมว่าอะไรอะว่าอะไรอันนี้ไม่ไม่รู้นะ
มันชอบเด้งออก
เกิดอะไรขึ้น อืมใครดื้อที่สุดในพวกพี่สามคนโอตะเอาไปเลยอันนี้ให้โอตะเลยด้วยความยินดี
ใครอะไรนะ
เนี่ย
ใครอะไรนะพี่
ใครดื้อที่สุดในพวกพี่สามคนคะ
โอโอ
ต้อง
มั่วเละ
ตาไง
ให้โอตะ
โอตาดื้อสุดแล้วโอตาแน่นอน
โอตะแน่นอน เออ ไม่มีใครช่วยน้องโอตะได้ อืม เอ้ยอุ้ยมันมีคนจะอ๋อไม่ใช่
เจเจ เจเจอยากมาไหม
อ๋อพี่เจเจ ลุงลุงเข้ามาจอยกันไหม
มี
ลุงลุงลุง
ลุงมีอะไรอยากพูดไหมลุง
มี จะบอกว่ามีวันนี้นะจะบอกว่ามีคนมีคน มีคนว่าพี่ปี ว่าพี่เป็นต่อว่าพี่สมุย วันนี้
อืม
แล้วก็ว่าแบบ ว่าหลายๆคนเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่าไปคิดมากอะนะ
เพราะว่า ก็ก็ก็มันเป็นคลิปแต่
ลุงนอนแล้วลูก
อืม ลุงนอนแล้วลุงอย่าเพิ่งนอนมามาอยู่กับหลานก่อนลุง
ไม่จริงอ่ะ ลุงยังตืดตืดอยู่
แต่พี่จี
ลุง
เลย คงจะมีผลงานให้ติดตามอีกไหมไม่มีครับว่างครับจ้างเลยครับ
ลุงลุง
จ้างเลยครับ จะบอกว่าจะบอกว่าจะบอกว่าทำไมทุกคนต้องพิมพ์เพราะว่าแบบจริงๆแล้วถ้าเกิด
อืม
มีความมีคนไปว่าพี่ต่อเป็นสาวด้วย
ใจเย็นโนตาเดี๋ยวไม่พูดถึงเรื่องนี้กัน
พี่พี่คิดยังไงกับคำเนี้ยคิดยังไงกับคำนี้
คงไม่ต้องพูด
อืม ผมไม่
ฟงป๋อ
อืม เอ้ย อ่านะวันนี้ก็อากาศดีแล้วทุกคนอากาศดีแล้วทุกคนใช่ไหมท้องฟ้าสดใสไม่มีฝนเลยวันนี้ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ได้ไหม
yeah
อยากมีแฟนชื่อฟง มีมีร้อยมีหลายมีในประเทศจีนมีเยอะมากเลยครับลองไปหาดู
แค่อยากบอกว่า แบบไม่จำเป็นต้องไปเห็นไปพิมพ์เลยอ่ะ ไม่จำเป็นต้องไปพิมพ์เลยอะถ้าไม่ชอบเราก็เก็บไว้ของเราสิจะไปบอกให้คนอื่นรู้ทำไมว่าเราไม่ชอบ ผมไม่ อยากให้เป็นเพราะว่าเพราะว่าใครใครคิดว่าพี่ๆไม่อ่านบ้างอ่ะ
Ah, I hope you guys speak English.
มีมี
อืม
คือคิดว่าพี่ๆเขาจะไม่เห็นกันจริงๆหรอที่เลือกที่ทุกคนพิมพ์มาบางคนอาจจะดูใน
One of you speak English? Yes, I do speak English.
ที่เป็นต่อออกจะน่ารักจะตาย
Hi.
Yes, I'm speaking English right now. Hi, hi, hi to the international fans around the world. Welcome to our live. นะครับ ก็จะผัดพูดไทยอังกฤษแล้วกันนะครับ เพราะตอนนี้มี international fans เข้ามานะครับ
สวัสดีครับผมโอตะ
In English.
โอ้ Then English, right, right. See, I- I'm speaking Thai, then I'm switching to English. So, like, you guys both can enjoy and understand me. Yep. สวัสดีครับ
คอปเปอร์ คอปเปอร์เคยไปอินเดียปะ
ไม่เคยเลยครับผม เคยไปแต่อเมริกาครับ <laughs> ไม่เรียนเลยครับ
ถ้าลองไปอินเดียคอปเปอร์จะแบบว่าได้ใช้ภาษาอังกฤษในรูปแบบที่แตกต่างออกไป
โอ้
ไหนพี่ฟงพูดภาษา
อืม
ปกติถ้าอยู่
อังกฤษแบบอินเดียให้ฟังสิ
ไม่ไม่ได้พอตอนนี้ไม่ได้พูดแล้วไงไปอยู่แค่สองเดือนเองตอนนั้นน่ะ
May I do
อืม ไปเที่ยว เหรอครับพี่
Can I go to Sala's cash?
พี่ไปเรียนภาษาอังกฤษนี่แหละเรียนกับคนอินเดีย อืม
อ๋อ
วัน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 ๆก็แบบว่าเถียงกับคนอินเดียเรื่องราคาอะไรเงี้ยเขาก็ชอบโกงเราว่าเราเราไม่ใช่คนแถวนั้นไง
ไม่ได้ไม่ได้พี่ฟงพูดไม่ได้
อารมณ์เหมือนแท็กซี่โกง โกงตังฝรั่ง
พี่ฟงไม่ได้
พี่ก็โดนแบบโดนแบบ
แต่ที่ผมมา อาหารอินเดียจะอร่อยมาก ผมอยากลองกินอาหารอินเดียมากเลย
ใช่เออโอ้ยแถวบ้านพี่มีอาหารอินเดียอยู่เนี่ย คือโคตรชอบเลยกินเพลินมาก
เฮ้ยพี่ พี่ฟงเลี้ยงใช่ไหมชวนผมด้วยนะถ้าจะเลี้ยงอ่ะ
เออเอ๊ะมันชุดชุดละสองร้อยเลยอะโคตร อร่อยมาก
นะพี่ฟงต้องเลี้ยงละสามสิบห้าคน
อ่ะ
ไปไป
เดี๋ยวโหสามห้าคนเกินไป
ไปกัน
ไม่น่าจะไหว
อ่า มีคน มีคนถามว่าพวกพี่พูดอังกฤษได้หรือเปล่าครับ
Yeah,
Yes, um we can.
can speak English a little bit.
อือหือ
I can speak English. อืม
นั่น
พูดภาษาอินเดียหน่อยครับ
สิ
Namaste แค่นั้นแหละพูดเป็นคำเดียว
ช่างเห็น
พูดพูดสาระเงไงให้เป็นจังหวะต้องสาระเงเราสาระเง
อุ๊ยตมาร์ท
ใช่ อุ้ยพี่สมาร์ทมาเหรอพี่สมาร์ทมาไลฟ์กันไหมครับ
สมาร์ท
พี่สมาร์ท
สมาร์ทเข้ามาอะไรนะครับ
พี่สมาร์ทเราต้องกดเชิญพี่สมาร์ทก่อนเผื่อพี่สมาร์ทจะเข้ามา
เฮ้ยเด็กๆสวัสดีครับพี่คุณ
อ้าวสวัสดีครับพี่คุณสวัสดีครับ
นั่นพี่คุณหรือพี่คุณสวัสดีครับ
สำหรับคนที่ร้องไห้หนักใน อี พี ที่หกนะครับสามารถซื้อกระดาษทิชชู่ได้ที่ Lazada นะครับ
เฮ้ยโปรโมทเก่งไปจัง
เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยพี่พี่บง พี่บง
อ้าวเอาเหรออยู่ก็ขายของเฉยเลยอะไรวะ
พี่คุณเข้ามาปุ๊บพี่บงขายของเลยนะพี่พงพี่คุณเข้ามาปุ๊บพี่พงขายของเลยนึ
เอา เอาเหรอ ทำอะไรครับเนี่ยโฟ
ผมสูงผมสูงร้อยเกือบร้อยแปดสิบ มั้งน่าจะร้อยแปดสิบแล้วแหละ
โมตาสูงมากใช่
ฟงสูงร้อยแปดหก
ทำยังไงให้สูงกันนะครับทำไมผมแค่ร้อยเจ็ดสิบเก้าเองผมทราบวันนั้นเนี่ยเตี้ยสุดเลย
ฟงขาตรง โอ้ย
เรา
คือ
เราก็ยังมีอายุ
เราห่างแค่เซนเดียวพี่เตอร์
เวลายังมีอยู่ พี่กว่าจะสูงขนาดนี้ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะจ๊ะ
อ๋อเหรอ
แต่บอสอะบอสนี่เกินมนุษย์มนา
โอ้ยบอส
ลองบอก
ยอม
คือ
บอสคือพี่พี่ยอมมากเลยอะอายุน้อยมากแล้วแบบสูงสูง
โลกแล้ว
บอสร้อยแปด
กว่าพี่อะอีกอะตก
โอ้บอสบอสจะร้อยเก้าสิบแล้วทุกคนจะบอกแค่นี้บอสสูงมาก
บอสร้อยแปดเจ็ด
อืม
พี่ต้องซื้อเยอะเลยลอง
สูงเกิน
ทั้งวันถ่ายทั้งวันวันนี้โอ้ยคงน่าจะเหนื่อยมากเลยครับพี่คุณ
พี่ฟงครับทิชชู่สามารถซื้อได้ที่ไหนครับพี่ฟง
มีใน Lazada นะครับมี
อ่ะโปรโมทหนะครับ
พี่ฟงหมุน
หลายยี่ห้อหลายราคาให้เลือกสรรนะครับหลายชนิดด้วย
อืมอืมอืม
บอสสูงร้อยแปดเจ็ดครับ อืม
อืมฮึ สุดยอดมาไฮคีตา
แปดเจ็ด บอสสูงจริงๆบอสมันสูงมาก
สูงมากจริงๆสุดยอด สูงมากอยากสูงเหมือนกันบ้างสักวันเราต้องสูงเหมือนกันได้โอตะและมีความ
ถ้าสูงมากก็ไม่ดีนะถ้าแบบเราร่างกายเราไม่ได้แข็งแรงอะแล้วเกิดร่างกายเราสูงวัยมันจะเกิดปัญหาโรคอะไรตามมาอะไรเงี้ยพวกหลังกระดูกอะไรพวกเนี้ย
หางานยากสูงมากสูงมากๆหางานยากมาก จะบอกว่าสูงวัยหางานยากสูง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 มากๆหางานยากมาก
อืม
ๆแบบ
สูงมากๆหายาก
ใช่แบบสมมติเราอยากเป็นพระเอกอย่างเงี้ยนางเอกเราก็จะเตี้ยแบบ
อุ้ยพี่ออฟโรดไลฟ์อยู่ตอนนี้เอ้ยไม่น่าเชื่อพี่ออฟโรด
พี่ป๊อปโปรอะไรไม่มากับเราหรอกจริงเขาอะ
โหลดลา
ดังดังและยากวง
พี่ออฟโร
ใจเย็น
ด นะนะนะ
รู้ได้ไงฟงชอบกินสเต็กชอบมากเลยสเต็กไก่
สเต็กไก่ผมชอบสเต็กอืมจริงๆผมชอบสเต็กทุกอันเลยนะอร่อย
ชอบกิน
ชอบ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 
อืม กินทุกอย่างที่เป็นเนื้อสัตว์
อืมแต่ช่วงนี้ไม่ค่อย อืม
ฟงเผาเพื่อนให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
เนี่ยเดี๋ยวผมก็
เผาอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่มีอะไรเผาเพื่อนทุกคนเป็นคนดี
Like a fever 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 like a fever จ้ะเงียบทุกคนเงียบ
อืม นี่กำลังเช็คคะแนนที่สอบ
เนี่ยคนคนหายไปเยอะเลยเนี่ยเพราะว่าอะไรเราไปดูไลฟ์คนอื่นแล้วเนี่ย
ใช่งั้นแปลว่าเราถึงเวลาที่เราไปกันแล้วนะครับพี่พี่
เออเขา เนี่ยไม่หรอกเขาไปดูคู่จิ้นไง
อ่าอ่ะไลฟ์กับพี่ตาอูแล้ว
ดูฝั่งนู้นสิเขามาเป็นคู่ไงเขามาพี่อู๋กับพี่
ไปดูฟูจินแล้ว
ได้เวลาไปนอนกัน
พี่อู๋กับพี่พี่ออฟโรดไง
<laughs> อ่างั้นก็ถึงเวลาที่เราทุกคนต้องไปนอนกันแล้วนะครับ จะได้
อืม
งั้นไปดี
พักผ่อนกัน
ขอ
กว่า
เยอะ
ขอลงไลฟ์ก่อนอยากเล่นไอจีตอนนี้คือคือมีโทรศัพท์ไงแต่ไม่มีแค่เครื่องเดียวไงไม่มีอะไรเล่นเลยตอนเนี้ย <laughs> อยากอ่านเม้นต์อยากอ่านอะไรแล้วเนี่ย
ๆโอเค
เดี๋ยว
เออ
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ชอปเปอร์จะไปนอนแล้วใช่
ขออนุญาตลงก่อนนะครับ
ได้ได้
เปล่า
เดี๋ยวไปนอนแล้วครับ
งั้นเดี๋ยวผมกับพี่ฟงขึ้นมาอีกไลฟ์หนึ่งก็ได้
ของพี่อะยังไม่นอนแต่พี่อยากเล่นโทรศัพท์ อยากเล่นโทรศัพท์แล้ว
ครับ
อ๋ออยากเล่นโทรศัพท์แล้วพี่
งั้นเดี๋ยวแยกย้ายกันนะครับ
จะอ่าน
ฟงจะลงใช่ป่ะ
ใช่ใช่พี่จะลงแล้วพี่จะดูดูชาวบ้านเขาต่อ
บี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 ทุกคนครับ
โอเคครับ เจอกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย yeah
กันครับบ๊ายบายโอตะบ๊ายบายคอปเปอร์
사랑 해요 사랑 해
การครับ บ๊ายบาย กดปิดแล้วนะ
예.